แต่คืนนั้นหลงมาคนเดียว ไม่กล้าเดินเข้าไป
อ๋อ
นี่เห็นไหม มันทึบไงผมไม่กล้า มาเจอทางเข้าถ้ำแล้วครับผม ทางเข้าถ้ำที่หลงป่ามาเจอตอนนั้น เมื่อวันก่อนเดินมาหาแต่ไม่เจอ ต้องเดินย้อนกลับมาทางเดิมที่ว่าหลงมา ก็เลยจำทางเข้าได้แล้ว ไปไปดูกัน มาหลงอยู่คืนหนึ่งวันนั้น วันนั้นเดินลงมานี่แหละ
ดูต้นกล้วยหน่อย
ปุ๊บ จะมีรอยต้นกล้วยที่ว่าตัดทำน้ำดื่มไว้ แต่น้ำไม่ออกวันนั้น นี่แหละวันนั้นก็เดินมานี่แหละ เดินไต่ขึ้นมา เดินขึ้นมา อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย ที่ทำน้ำไว้ตอนนั้น เนี่ยต้นเนี้ย ตัดทำน้ำไว้ แล้วก็เดินมาเรื่อย เดี๋ยวเดินมาดูครับผมว่าใช่หรือเปล่า ตอนนี้ไฟมันไหม้ พอไฟไหม้ไปแล้วก็ มองไม่ออก ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เจอรอยก่อไฟแล้ว นี่แหละ วันนั้นมาก่อไฟตรงเนี้ย หลงมาคืนหนึ่ง แล้วก็มาก่อไฟ แล้วก็นอน นอนใต้นี่แหละวันนั้นอะ นอนใต้นี้เลย ตรงที่หมายืนอยู่ นอนใต้เพิงหิน แล้วก็ก่อไฟตรงนี้ พอเยื้องมาฝั่งนี้ก็มาเจอถ้ำ เจอแล้วนี่แหละถ้ำนี่แหละ ที่ว่าจะเข้ามาดูตอนนั้นน่ะ แต่คืนนั้นหลงมาคนเดียว ไม่กล้าเดินเข้าไป
อ๋อ
นี่เห็นไหม มันทึบไงผมไม่กล้า แต่รอบนี้เดี๋ยวจะลองดู แต่เข้าไปส่องดู ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสะพาย
บังตานิดเดียวเอง
กระเป๋าไม่ดีก่อน เนี่ยวันนั้นเข้ามาในเนี้ย ต้องเข้าอย่างระมัดระวัง
รอก่อนพวกพวกเองรอก่อน
นี่แหละวันนั้นมาในเนี้ย แต่วันนั้นไม่ได้เข้ามานะ สุดแค่นี้แหละ วันนั้นกลัว กลัวหมี เพราะว่าแถวนี้ หมีเยอะ ก็เลยไม่กล้าเข้ามา แต่ตรงนี้แน่นอน
เป็นรอยเลือดเนี่ย
เลือดเหรอ
ครับ
ไหนเลือดอะ
นั่นน่ะแดงแดง
เป็นคราบใช่ไหม
ครับนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะแดงอยู่
ใช่ครับ
รอยคราบเลือด
อันนี้รอยคราบเลือดแน่นอนเลย เนี่ย
เมื่อมีอะไรไปนั่งอยู่บนนั้นน่ะ นั่นน่ะคราบติดอยู่
อืม น่าจะมีสัตว์บาดเจ็บมาเนาะ แล้วก็สังสังเกตดูเนี่ยก้อนหินทุกก้อนเนี่ย มันจะแวววาวเลยเนาะ เหมือนกับมีอะไรเดินบ่อยๆเลยเนาะ
นั่นน่ะเลยดูแววเลยนะ
ครับ มันก็มีอะไรเดินเข้าเดินออก
แต่ข้างบนน่ะมีรอยนั่งอยู่เนี่ย
อยู่ตลอดเวลา เนี่ย สังเกตดูก้อนหินเนี่ย
โอ้ยมีรูด้วยนะ
ครับ
รูลึก
ดีแล้ววันนั้นผม ผมไม่เข้ามานอน
โอ้ยรูลึกเลยนะ
เดี๋ยวดูคราบเลือดตรงนี้ก่อน โอ้โห รอยเดินเข้าเดินออกจนแววเลยอะ ก้อนหินแถวเนี้ย เดี๋ยวดูคราบเลือดข้างบน
เหมือนมีคนเข้ามาไหม
เนี่ยตรงเนี้ย อืม เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับที่นั่งนอนเนาะ ข้างบนนี้เนาะ
ครับ
มีหรือเปล่าไม่รู้มานอนเนี่ย แล้วก็สังเกตดูตรงนี้ เนี่ย มันกับรอย รอยหลังชนตลอด จนแววอะ ก้อนหินแวว น่าจะเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ เพราะว่าแถวนี้ก็เรื่องชื่อเรื่องหมีอยู่แล้ว หมีเยอะ ดูจากทางเข้า ทางเข้ามันแคบมากแล้วมัน ชัยภูมิดีอ่ะ เดี๋ยวดูหมาข้างนอก เห็นไหม ทางเข้านิดเดียวเอง เนี่ยนิดเดียวเองทางเข้า อืม
ที่อะไรอ่ะ
ขี้ค้างคาวหรือเปล่า
แต่มันใหญ่นะ
ขี้ใหญ่อะ
ครับ
ข้างล่างนี่ก็เป็นรู แต่ตรงเนี้ยเป็นคราบเลือดครับผม เนี่ยครับคราบเลือด
โอ้ยข้างล่างนี่แววเลย
เนี่ยอันนี้ก็เป็นรอยน้ำเลือดน้ำหนอง เนี่ย คือรอยน้ำเลือดน้ำหนองที่มันไหลย้อยลงมา ข้างบนนี่ก็เป็นรอยคราบเลือดอยู่ แล้วก็มีสัตว์ที่บาดเจ็บ โดนยิงมาแล้วก็มานอนข้างบนเนี่ย แล้วก็เลือดมันไหลลงมา เนี่ย ตามเนี่ย เห็นไหมครับ ยังไม่นานเลย
ก้อนหินแววทุกก้อนเลย
มีสัตว์เข้ามาเยอะเนาะ รอยเหยียบย่ำเนาะบนหินเนาะแกะดูตรงเนี้ย
อ่า แวว
หินแวววับเลย ไหนขี้มัน
อืม
เดี๋ยวลงมาดูนี่ก้อนหินดูแววหมดเลย
แววทุกก้อนเลยนี่เห็น โอ้ยลายสวยตรงนั้นหิน
นี่ไงขี้
อ๋อจุดนั้นสวยเลย
ขี้อีเห็นหรือเปล่าหรือตัวอะไรเนาะนี่ขี้นี่
มันก็สวยหินนั่น
ได้มันคราบงูเนาะมันเกล็ดงูเนาะ
ครับ ดูมันยังซ้อนอะ
นู่นมันเกล็ดงูเลย คล้ายๆเกล็ดงู อืม นู่นทางขึ้นมาครับผม ช่องนู้น ไป ออกดีกว่า นี่หมา
ภารกิจสำเร็จ
เจอแล้ว เนี่ย รอยนอนแน่นอนบนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรมานอนเนี่ยบนเนี้ย
ใช่
รอยนอน นี่ทาง
โอ้แต่ว่า
ทางออกอยู่นี่
หินแวว เม่น
เจอตัวไหม
ไม่นั่นน่ะรอยเม่นเข้ามา
ไหนอะ
นั่นแหละคนมัน นั่นแหละ
นี่ไงขนเม่น
อืม โอ้
อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นรูเม่นครับผม ถ้ำที่เม่นเข้ามา เพราะว่าตรงนี้ จะเห็นว่า เป็นรอยที่มีสัตว์ เข้าออกทุกวัน เดินเข้าเดินออกจน หินเนี่ย มันมีความแววตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือขน ขนเม่น นี่ครับผมเป็นขนเม่น นี่ขนเม่น ข้างในก็น่าจะเป็นรูเม่นอยู่ข้างใน
เต็มหมดเลยพี่พี่บอกนี่ด้านล่างด้วย
อืมน่าจะเป็น เม่น
ขนเม่น
ถ้ำเม่นครับผม รอยเม่นเข้ามาดูขน ขนเม่นเพียบเลย อืม อันนี้ก็จิ้งหรีด จิ้งหรีด ไปเดี๋ยวเดินออกข้างนอกก่อน อึ๊บ ออกยากนิดนึง เพราะว่าแคบ
ไปเอาไปเอาไป แสดงว่าทำเม่นแล้วเนี่ย เพราะว่าขนมันเต็มเลย
ออกมาสู่โลกภายนอกแล้ว